หากท่านผู้ชมกำลังรับชมคลิปนี้หรือคลิปไหนๆอยู่นะครับแล้วรู้สึกว่าคลิปนี้มันดีหรือถูกใจขึ้นมานะผมก็สามารถที่จะเข้าไปกดไลค์ใต้วิดีโอกันได้นะครับผมนะฮะแล้วก็กด Subscribe นะครับสำหรับคนที่กด Subscribe แล้วนะฮะก็อย่าลืมเออไปกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับผมนะฮะอ่าเพื่อที่จะได้ไม่พลาดติดตามผลงานชิ้นใหม่ๆของผมนะครับตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมกันเลยนะครับ ขอเวลาอีกแป๊บนึงนะครับผมนะฮะขอประกาศข่าวนิดนึงนะฮะตอนนี้นะครับผมช่องผมได้มีเอ่อ M-150 แล้วนะครับผมนะฮะก็คือ Dear Dear นั่นเองเป็นสปอนเซอร์นั่นเองนะฮะโอเคก็เป็น channel ที่เกี่ยวกับเล่น พี วี พี ส่วนใหญ่นะครับผมนะฮะก็เป็นคนที่สอนผม พี วี พี ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีเนี่ยผมคลิปผมสู้กับเขาด้วยนะฮะกลายเป็นศพตรงนั้นนะฮะ อ่าแม้กระทั่งมันยูเก้าสามเองก็เสร็จเขาไปแล้วผมแต่ว่าตอนนี้ก็ตอนนี้จะไปกดไลค์กด subscribe กันได้ครับส่วนตอนนี้ก็ไปชมคลิปผมจริงๆกันแล้วโอเคไปดูเลย โยโรสวัสดีครับผมพบกับรายการ Time to ครับวันนี้จะมาทำคลิปอะไรหรือจะมาทำคลิปเออ มา The End นะครับผมนะฮะใน Minecraft Pocket Edition นะครับผมนะฮะในเวอร์ชัน ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ นะครับผมนะฮะอ่า อันนี้จริงก็เป็น add-on นะครับผมนะฮะทำโดย กอนซะกอนหน้านะครับผมนะฮะอ่าก็ เป็นคนที่ทำ mod ก็ add-on ที่ค่อนข้างที่จะเจ๋งมากเลย เอ้ยอย่าไปมองหน้ามันอย่าไปมองหน้ามัน เดี๋ยวมันก็ไป Enderman เข้ามาข้างในนี้ได้น่ากลัวมากโอเคหยิบของก่อนนะครับเขาจะให้ของเรามาแล้วก็แบบ add-on นี้ก็จะมี Ender Dragon นะครับผมนะให้เราได้ทำการต่อสู้มากับมันด้วยนะครับผมนี่เราต้องเตรียมของไว้ดีครับผม โอเคธนู อาหาร แล้วก็แอปเปิลทองนะครับผมนี่แอปเปิลทองด้วยนะครับนี่เราต้องเตรียมการต่อสู้ครับผมกับ มังกรแห่งจุดจบนะผม The Ender Dragon นะครับผมโอเคผมจะใส่ชุดก่อน เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมกินแอปเปิลทองนะครับผมอ่า ถ้าเราไปเหยียบปุ่มนี้ปุ๊บก็ Ender Dragon จะถูกปล่อยออกมาทันทีนะฮะหนึ่งสองสามนั่นไงครับ Ender Dragon ตัวกระจึงหนึ่งครับผมนะฮะโอเค โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะ ไปตีนั่นสิไปตี โอ้อยู่สูง ตึกติดไฟ ต้องไงต้องก็จัด Enderman ก่อนคุณหยิบ ใครโอ้โห ยิงโดนยิงยิงโดนฝั่งเขายิงเนี่ย เฮ้ย โอเคกินแอปเปิลทองก่อน Ender Dragon มันร้ายกาจจริงๆ เดี๋ยวก็จริงๆยิง เฮ้ย โหบินไวอย่างงี้ ใครจะไปยิงมันโดนวะเนี่ย โอเคโดนครับผม นี่ไงเรา อี หลายกาด อุ้ย ต้องมองบนเหนือไว้จะได้ไม่ถูก Ender Dragon โจมตี เออ อี
It seems you had some trouble with the keypad.
อี
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
เอ้ย
Thank you for selecting Exotic Butter.
ตายเนี่ยตายยากจริงๆ นี่ไม่ขนาดตัวมันนี่มันตัวลูกมันนะเนี่ย โอ้โห นี่ โอ้ หลายกาดหลายกาดแอปเปิลทองกัน เอ้ยเอ้ย โอเค เอาละ เอ้ยอย่า ขอเลี้ยงสวยๆเลยสิ เอาให้มันลงมาพื้นเหรอ เอาเหรอ บินบินเร็วเหลือเกิน โอ้ยบินได้น่าเกลียดมาก นี่ไง เอ้ย นิดเดียวนิดเดียว อ่า เอ้ย เฮ้ย เออ อย่ามองนะ Enderman เออเออ โอเคหลบหลังนี้ก่อน แอปเปิลทอง เออ รู้สึกดี เอาละ แต่เวลาตามกันแล้ว Ender Dragon ไม่ถึง ไม่ได้อยากดูการแข่งขันยิมหินพิกเซลมอนสู้ Ender Dragon เลย เฮ้ย เอ้ย ตายยากตายเย็น เฮ้ยเฮ้ยอยู่ใกล้ โอ้มันดุมันดีดอีกแล้ว มันหนีมันหนี นี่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  นี่ตีตีลูกบอลกลับมันกลับได้เหรอเนี่ย Ender Dragon เสื่อมคุณภาพเฮ้ย เฮ้ย นั่นแหละ นี่ อ่อนแอแล้วสินะ อุ้ยเฮ้ย เรียบร้อย
It seems you had some trouble with the keypad.
เอ อชนะ Ender Dragon แล้ววู้ฮู้
I see what you were trying to type, and I will autocorrect it for you.
สุ่มก็ชนะแล้ว Ender Dragon เย้โฮ ไง Enderman อยากมีเรื่องเมา
Thank you for selecting Exotic Butter.
อยาก fight เปล่า โอ้โหป๊อตเลยทีเดียวไม่มีใครกล้าสู้ผมเลยอืมเอาเปล่าสู้ผมเปล่า ส่ง Ender Pearl แกมาฉันรู้ว่าแกมี ผมไม่มีอ้าอย่าทำผมเลยแต่รู้ว่าแกมี Ender Pearl นี่ไง Ender Pearl โอ้นี่แหละ Ender Pearl ที่เราตามหา ทีนี้ก็ปลอดกับไปจะ Ender ปลอดจาก Ender Dragon สักทีจะได้ทำฟาร์ม Ender Pearl ได้อย่างสบายใจ แหมเฮ้ยมี โอ้มี End City ด้วยไปที่นั่นดีกว่าเราจะไป Ender Pearl ทำการ warp ไป นี่โอ้โหยอดเรา warp ไปได้ผม อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูซิที่สะดวกหน่อยดีกว่าว่าข้างในนี้มีอะไร อ่า เฮ้ย โอ้โหมีอะไรเอ่ย เฮ้ย หยิบดาบก่อน Endermite นี่เอ้ยนี่มันจะ Endermite อย่า อย่า Endermite อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ เฮ้ยนี่เป็นปราสาท The End ตำนานที่ก็ว่าสินะโอ้ตรงนี้อ่ะไป ขอโค้งง่ายๆนะ เฮ้ย เฮ้ยชุบ อืม เฮ้ยชุบ เฮ้ยชุบ นิดเดียวนั่นแหละโอเคมีสองฝั่งแล้วแบบมีก็มีทางข้างบนอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันมีอะไร no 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 มีอะไรขึ้นไปดู โอเคมีบันไดอีกครั้งหนึ่ง มีของไหม ไม่มีมีแต่ Endermite อีกแล้วเหรอโอเคไปดีกว่า ผมต้องรีบไป เฮ้ยเดี๋ยวรีบไปรีบไปเฮ้ยฝั่งฝั่งมีอะไรไหม เฮ้ย ไอ้ยาบุก The End ครั้งนี้นี่แบบนี่ครับ PE ที่สุดยอดไปเลย โอ้โหสมจริงมากนะครับก่อนหน้าทำได้ทำทำได้ดีมากเลยนะครับผม อ๋อ โอ้ยช่างมันอีเกตไปละ อ๋อ เฮ้ย เฮ้ยชุบ โอเค ฟุบอืม ฟุบ เฮ้ย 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 แล้วกูจะโดดทำไมตรงนี้เฮ้ย โอ้โห ให้ตายถ้าในคอมถ้าในถ้าเป็นของจริงมันจะมีไอ้น่ะมันจะมี ตัวอะไรมาคอย
It seems you had some trouble with the keypad.
ยิง มันจะมีเออไอ
I see what you were trying to type, and I will auto-correct it for you.
Shulker มันจะคอยมายิงมายิงเราอะทำให้ สวัสดีพี่แบงค์อีอีอะไรพี่แบงค์
Thank you for selecting Exotic Butter.
เอาไม่ได้ตีเหรอจะมาตีเหรอไม่มีทาง แฮ่อ๋อ อ๋อโอเคไม่ป่าไม่มายุ่งไม่ยุ่งเราไม่ยุ่งเราโอเคไม่ยุ่งก็ได้ขี้เกียจแล้วโอ้กระโดดนาน ช่างมันเถอะ โอ้เยอะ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  ไปนี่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  Endermite เยอะแถวนี้ Endermite เยอะไม่อยู่ก็ได้ โอ้ มีต้น chorus fruit ด้วยเนี่ยโอ้สุดยอด โอ้โอ้โห นี่เอา chorus fruit เนี่ยใน The End นี่ต้นไม้ The End แหมช่างเป็น The End ที่เหมือนในคอมจริงๆเลยเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากสำหรับเออ add-on The End กับ map นะก็มันต้องลงมันจะมี map add-on แล้วก็มีตัว resource pack ด้วยนะครับทำให้เออถึงจะทำงานได้สมบูรณ์นะครับผมนะฮะโอเค แล้วก็ตอนนี้ก็ขอ จบคลิปไปก่อนแล้วผมนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ชอบว่ากด subscribe สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย